พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือหนึ่งและสองพงศาวดารกษัตริย์ สัปดาห์ที่หนึ่ง การเปิดเผยทางภายในที่อยู่ในหนึ่งและสองพงศาวดารกษัตริย์ เกี่ยวกับแผนการบริหารของพระเจ้าที่ถูกเปิดเผยและถ่ายทอดไว้ผ่านแบบเพลง วันอังคารเลขโรมันสอง ประเด็นของหนึ่งและสองพงศาวดารกษัตริย์ไม่ได้อยู่ที่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นการเปิดเผยทางภายในซึ่งอยู่ในหนังสือสองเล่มนี้ อาราบิกหนึ่ง การเปิดเผยทางภายในเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ตามบทบันทึกของยะโฮสุอะถึงเอสเทระ เป็นการเปิดเผยแก่เราว่าแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้าได้ถูกกระทำให้สำเร็จลุล่วงบนแผ่นดินโลก โดยพลไพร่ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้อย่างไร ยะโฮสุอะบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อเก้า หนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อสิบสองถึงข้อสิบสาม หนึ่งพงศาวดารกษัตริย์บทที่สองข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบสอง บทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อสอง อาราบิกสอง หากดูอย่างผิวเผินหนึ่งและสองพงศาวดารกษัตริย์คือประวัติศาสตร์ของเหล่ากษัตริย์แห่งอิสราเอล แต่จริงๆแล้วหนึ่งและสองพงศาวดารกษัตริย์ถูกเขียนขึ้นภายใต้การดลใจของพระวิญญาณของพระเจ้า ในลักษณะที่ถูกนำไปเกี่ยวโยงกับแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้า เอเฟโซบทที่สามข้อเก้า หนึ่งติโมเธียวบทที่หนึ่งข้อสี่ อาราบิกสาม ดาวิดและซาโลโมซึ่งเป็นแบบเล็ง คือหลักฐานที่หนักแน่นซึ่งแสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ของเหล่ากษัตริย์แห่งอิสราเอลนั้น เกี่ยวโยงกับแผนการบริหารของพระเจ้า ซึ่งว่าด้วยพระคริสต์ซึ่งเป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้า และคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระคริสต์ เอเฟโซบทที่ห้าข้อสามสิบสอง อาราบิกสี่ ในเมื่อซาโลโมและพระวิหารที่เขาก่อสร้างนั้นมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของอิสราเอล และมีขอบเขตที่ครอบคลุมอยู่ในประวัติศาสตร์นั้นอย่างกว้างขวาง ทั้งสองจึงเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า ประวัติศาสตร์ของอิสราเอลมีความเกี่ยวข้องกับการสำเร็จเป็นจริงของแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้า ในพันธสัญญาเดิม ในลักษณะที่เป็นแบบเล็ง ลูกาบทที่ยี่สิบสี่ข้อสี่สิบสี่ วงเล็บหนึ่งการที่พระคริสต์และคริสตจักรเป็นศูนย์กลางและการแพร่หลายแห่งแผนการบริหารของพระเจ้านั้น เป็นเรื่องที่แพร่หลายทั้งในพันธสัญญาใหม่และพันธสัญญาเดิม มัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบหกถึงข้อสิบแปด วงเล็บสอง เราต้องมองเห็นว่าหนังสือประวัติศาสตร์นั้นถูกเขียนขึ้นจากมุมมองของแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้า ว่าด้วยพระคริสต์และคริสตจักร เอเฟโซบทที่ห้าข้อสามสิบสอง อาราบิก้าขณะที่อ่านหนึ่งและสองพงศาวดารกษัตริย์เราจำเป็นต้องมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างหนังสือประวัติศาสตร์ในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ การเชื่อมโยงนี้คือแผนการบริหารของพระเจ้าสำหรับพระคริสต์และสำหรับพระกายของพระคริสต์ เอเฟโซบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสองถึงข้อยี่สิบสาม บทที่สามข้อสิบเจ็ดบทที่สี่ข้อสิบหก สัปดาห์ที่หนึ่งวันอังคารการบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบหก ซิโมนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์นั้นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ มัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบแปด ฝ่ายเราบอกแก่ท่านอีกว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะก่อสร้างคริสตจักรของเราไว้ และประตูแห่งแดนมรณาไม่อาจมีชัยชนะต่อคริสตจักร ซโลโมเป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ในเล็บมัทธิวบทที่สิบสองข้อสี่สิบสอง ในการกล่าวถ้อยคำแห่งสติปัญญาของพระเจ้าในเล็บบทที่สิบสามข้อสามสิบห้า และในการก่อสร้างคริสตจักรในฐานะพระวิหารของพระเจ้า ในเล็บบทที่สิบหกข้อสิบแปด หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบหก เอเฟโซบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสอง และพระวิหารก็เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ ในเล็บเอเฟโซบทที่สิบสองข้อหก และคริสตจักรในฐานะการก่อสร้างเพียงหนึ่งเดียวของพระเจ้าในจักรวาล พระคริสต์และพระกายของพระองค์ซึ่งก็คือคริสตจักรสองสิ่งนี้คือศูนย์กลางความเที่ยงแท้และเป้าหมายแห่งแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้า ในเมื่อซโลโมและพระวิหารที่เขาก่อสร้างนั้นมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลและมีขอบเขตที่ครอบคลุมอยู่ในประวัติศาสตร์นั้นอย่างกว้างขวาง ทั้งสองจึงเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ของอิสราเอลมีความเกี่ยวข้องกับการสำเร็จเป็นจริงของแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้าในพันธสัญญาเดิมในลักษณะที่เป็นแบบเล็ง การที่พระคริสต์และคริสตจักรเป็นศูนย์กลางและการแพร่หลายแห่งแผนการบริหารของพระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่แพร่หลายทั้งในพันธสัญญาใหม่และพันธสัญญาเดิม เราต้องมองเห็นอย่างชัดเจนว่าหนังสือประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นจากมุมมองของแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้าว่าด้วยพระคริสต์และคริสตจักร เลือกอ่านข่าวสาร ขณะที่อ่านหนึ่งและสองพงศาวดารกษัตริย์เราจำเป็นต้องมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างหนังสือประวัติศาสตร์ในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ความเชื่อมโยงนี้ก็คือแผนการบริหารของพระเจ้าสำหรับพระคริสต์และสำหรับพระกายของพระคริสต์ ประวัติศาสตร์ของกษัตริย์ทั้งปวงซึ่งครอบคลุมถึงบรรดาผู้เผยพระวจนะที่เป็นเหล่าผู้มีชัยชนะของพระเจ้า ได้แสดงให้เห็นความเชื่อมโยงนี้ เหล่าผู้มีชัยชนะได้เข้ามาช่วยเหลือกษัตริย์หรือมาจัดการกับกษัตริย์ครั้งแล้วครั้งเล่า ตัวอย่างเช่นนาธานช่วยเหลือดาวิดและยังติเตียนดาวิดด้วย เอลียาจัดการกับอาฮาบ อาลิซาทำการอัศจรรย์ในชีวิต และยะสยาได้ช่วยเหลือฮิสคียา ในหนังสือยะสยามีคำพยากรณ์สั้นๆอยู่สองแห่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความเชื่อมโยงระหว่างพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ ยะสยาบทที่เจ็ดข้อสิบสี่กล่าวว่าหญิงพรหมจารีจะให้กำเนิดบุตรชายที่จะถูกเรียกชื่อว่าอิมมานูเอล ส่วนบทที่เก้าข้อหกก็กล่าวว่ามีบุตรคนหนึ่งถูกประทานให้เราและเขาจะเรียกนามของท่านว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและพระบิดาองค์นิรันดร์ คำพยากรณ์เหล่านี้เปิดเผยว่าพระเจ้าจะทรงกลายเป็นมนุษย์มาเป็นเด็กเล็กๆคนหนึ่ง พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพพระบิดาองค์นิรันดร์ทรงกลายเป็นมนุษย์เพื่อจะทำให้มนุษย์กลายเป็นพระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัย ในวงเล็บแต่ไม่ใช่ในฐานันดรความเป็นพระเจ้า แต่ถ้าจะถูกทำให้เป็นพระเจ้าเช่นนี้ มนุษย์ก็จำเป็นต้องได้รับการไถ่ก่อน ยะสยาบทที่ห้าสิบสามเป็นบทที่กล่าวถึงการไถ่ของพระคริสต์อย่างหนักแน่น พระเจ้าทรงกลายเป็นมนุษย์ในสภาพมนุษย์ของพระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่ของมนุษย์ที่ทรงถูกฆ่าเพื่อความบาปของมนุษย์ พระเจ้าทรงไถ่มนุษย์โดยมีจุดประสงค์เพื่อจะทำให้มนุษย์ที่ได้รับการไถ่กลายเป็นพระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัย เพื่อพระเจ้าจะทรงทำให้แผนการบริหารของพระองค์สำเร็จสุดยอดเป็นพระกายของพระคริสต์ในฐานะการขยายใหญ่ขึ้นของพระคริสต์ พระกายของพระคริสต์จะสำเร็จสุดยอดกลายเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ซึ่งเป็นการสำแดงและการขยายใหญ่ขึ้นที่ครบบริบูรณ์ของพระเจ้าไปตราบชั่วนิรันดร์ ในด้านแบบเล็งนั้นประวัติศาสตร์ของบรรดากษัตริย์เชื่อมโยงกับการที่พระเจ้าทรงกลายเป็นมนุษย์เพื่อจะไถ่มนุษย์กลับคืนสู่พระองค์เอง เพื่อพระองค์จะทรงทำให้พลไพร่ที่พระองค์ทรงไถ่ได้กลายเป็นพระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัยให้พระองค์ได้รับการสำแดงแห่งกลุ่มชนในระดับจักรวาลของพระองค์เองไปตราบชั่วนิรันดร์ นี่ก็คือแผนการบริหารของพระเจ้าพอสังเขป เป้าหมายของแผนการบริหารของพระเจ้าคือการทำงานบนตัวของพลไพร่ที่พระองค์ทรงไถ่ไว้เพื่อจะทำให้พวกเขาเป็นพระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัยแต่ไม่ใช่ในด้านฐานันดรความเป็นพระเจ้า เรื่องนี้จะสำเร็จสมบูรณ์ได้ก็ต้องกระทำผ่านโดยร่วมกับและในพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต สิ่งสำคัญที่พวกเราซึ่งอยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้จะต้องมองเห็นก็คือ วันนี้พระคริสต์ของเราทรงอยู่ในการเป็นขึ้น และในการเป็นขึ้นนี้พระองค์ก็คือพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณคือพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตซึ่งเป็นการสำเร็จสุดยอดของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน เรามีพระองค์ในฐานะพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกันที่ครอบคลุมสรรพสิ่งอยู่ในวิญญาณของเรา บัดนี้เราต้องทำทุกอย่างในวิญญาณของเราเพื่อให้พระวิญญาณผู้ประทานชีวิตผู้นี้ทรงเปลี่ยนแปลงเราถอดแบบเราและในที่สุดก็ให้เรารับสง่าราศีเพื่อเราจะถูกทำให้เป็นพระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัย เลือกอ่านค้นคว้าแผนการบริหารของพระเจ้าบทที่หนึ่ง